สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มาเจอรถแท็กซี่คันเดิมอีกแล้วนะครับ ขนาดว่าเป็นข่าวขนาดนี้แล้วเขาก็ยังเข้ามารับจ้างเหมือนเดิมนะครับ แท็กซี่เขมร ไม่ใช่มาแค่คันนี้คันเดิมๆคันเดียวนะครับ มีหลายคันมากเลยครับ มีทั้งกระบะ ก็มีรถแวนส่วนตัวก็มีครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าประชุมกันไปเมื่อวานนี้แล้ว แต่ทำไมเขาก็ยังออกมาวิ่งแอบรับจ้างในไทยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ คันสีขาวข้างหน้านะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ เพราะว่าฝนตกลินๆนะครับตามไปดูกันครับ ช่วยดูทีครับว่า ใช่คันเดิมที่เป็นข่าวไหมครับ ทะเบียน สี่เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยครับ รถกระบะก็มีครับ รับจ้างเหมือนกันครับ กระบะเมื่อกี้ แวนขาวแบบนี้ก็มีครับ รับจ้างเหมือนกันครับ เข้ามานี้รับจ้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับจ้าง ขอบคุณครับ ช่วยดูทีครับ